โอเค นี่ค่ะ เห็นตัวหอยไหมคะ ใหญ่ขนาดไหนนะคะ ว้าว ตอนนี้น้ำขึ้นเร็วมากเลยนะคะเพื่อนเราต้องรีบนะคะแอปเปิลจะแกะอีกไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวแอปเปิลจะพาเพื่อนๆมาแกะ หอยนางรมใน บนก้อนหินนะคะนี่ เราจะมาแกะแล้วก็เอาแต่ตัวหอยไปนะคะไม่เอาเปลือกไปเนาะเพราะมันหนักค่ะเพื่อนๆมาดูกันเลยนะคะ มีมีดนะคะก็ ที่จริงอ่ะมีดมันใหญ่เกินไปนะคะ แบบสไตล์ลูกทุ่งนะคะ แกะหอย ก็บิดนะคะว้าว เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ก็ได้ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ก็จะ เฉียงออกนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้ตัวหอยอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะแกะยากนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อุ๊ย น้ำออกมาแล้วค่ะ มีดมันก็ใหญ่เกินนะคะ ไม่มีอะไรพอดีเลยค่ะวันนี้ ขวดก็ลืมบนรถนะคะ มีดก็เอามาอันใหญ่เกินไปนะคะมันก็เออไม่เป็นไรนะคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆชักแล้วก็หมุนนะคะหมุนให้เส้นเอ็นมัน ขาดออกเห็นไหมคะนี่นี่คือเส้นเอ็นของ ของหอยนางรมนะคะนี่ค่ะนี่ มันมันขาดมันก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เก็บไปได้นะคะ เราก็จะไป นี่เห็นไหมคะเส้นเอ็นของหอย ก็จะตัดมันนะคะ เละ <laughs> ขอโทษนะคะเพื่อน แกะ แบบทุ่งเลยนะคะ แล้วก็ พออย่างนี้เสร็จใช่ไหมคะเราก็จะหมุนมีดนะคะหมุน โอ้ย หมุนนะคะนี่เห็นไหมคะ การหมุนเสร็จนะคะ เราก็จะมาตัดเอ็นข้างในออกนะคะเพื่อที่จะไม่ให้หอยมันเละนะคะ นี่ค่ะ เอ็นมันออกนี่เห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะเพราะเราเอาเปลือกมันเนี่ยมันก็จะหนักเนาะ ก็เลยแบบแกะไปดีกว่า แล้วก็เลือกไปบาง บางตัวที่แบบว่า เอ่อ ที่จะเอาเป็นเปลือกไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ แกะนิดได้นิดเดียวเห็นไหมคะ นี่ เพื่อนเห็นเลยนะคะ นี่ นี่หน้าตาของมันนะคะ เห็นไหมคะ ว้าว เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็มาตัดตรงเอ็นมันนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ แล้วเราก็ หยิบมันขึ้นมา อุ้ยเห็นไหมคะ เราไปล้างน้ำโซดาที่บ้านก็อร่อยเช่นเดิมนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นเร็วมากเลยนะคะ เพื่อนเราต้องรีบนะคะแอปเปิลจะแกะอีกไม่เยอะนะคะ น้ำขึ้นเร็วมากเลยนะคะ เดี๋ยวแอปเปิลจะแกะ เอ้ย เนี่ยค่ะ แกะใส่ถุงใส่ถุงเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเร่งเวลานะคะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นนะคะ ดูไหนเนี่ยค่ะเพื่อนเห็นไหมคะนี่ มาดูคนเหนื่อยนะคะ นางบอกว่าเหนื่อยนะคะ นางวิ่งเก็บแค่ไม่กี่หอยเองนะคะ นางบอกว่าเหนื่อย <laughs> คุณนายแม่นะคะ โอเคเดี๋ยวแอปเปิลจะแกะ แอปเปิลจะแกะอีกสักนิดนึงนะคะ นี่เราแกะตรงนี้ค่ะ นี่น้ำขึ้นแล้วนะเห็นไหมคะแอปเปิลเดินในน้ำแล้วเนาะ ตอนแรกน้ำมันยังไม่ขึ้นเลยนะคะ อุ้ย นี่นะคะนี่ มานี้ มากอนี้เลยนะคะ นี่ โอเค ตัวนี้ โอเค เราก็จะมาหมุนนะ โอเค นี่ค่ะ เห็นตัวหอยไหมคะ ใหญ่ขนาดไหนนะคะ ว้าว หอยตัวเล็กไม่เอานะคะ เจ้าตัวใหญ่ เจ้าตัวนี้ โอเค โอเค วิ นี่ค่ะ
ไม่มีโอกาส
เห็นไหมคะ นี่ อุ้ย ก็ได้ประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็พอแล้วมั้งคะไม่ต้องเยอะเนาะ โอเค จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวหอยของเราเห็นไหมคะ ก็จะตัวประมาณนี้ เนี่ยค่ะ กำลังพอดีสำหรับ หอยทอดเลยนะคะ นี่ตัวใหญ่นิดนึง เห็นไหมคะ
Time's been moving.